สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์นะครับผมพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูศิลกาญจนาธรนะครับผม เจ้าอดีตเจ้าวาดวัดห้วยกด ตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล รางหวายและอดีตเจ้าวาดวัดห้วยกดด้วยนะครับผม เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคมพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี่นะครับผมชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีพระราชทานเพลิงครั้งนี้ก็ได้รับกิจนิมนต์จากเจ้าคุณปัญญานะครับผม เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับรองผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับผม เป็นเกียรติให้จุดไฟ พระราชทานครั้งนี้ครับ สาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านสส ยศวัฒน์นะครับผมมาไพศาลศิลป์ท่านสสกุ๊กนะครับ เป็นสส กาญจนบุรีได้ขึ้นวางผ้าทอดผ้าไต่ด้วยนะครับผมพร้อมกับ รองเจ้าคณะ หรือรอง ผู้ว่าราชการจังหวัด กาญจนบุรีได้จุดไฟพระราชทานครั้งนี้ด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ
เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปนะครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้พระนุเถรานุเถระหรือพระ ลูกศิษย์ลูกหา
ครับขอความเมตตาพระคุณเจ้านะครับแบ่งขึ้นบันไดทางด้านทิศเหนือด้วยนะครับ
เจ้าวาดต่างๆที่ได้รับกิจนิมนต์มาร่วม กิจกรรมไฟพระราชทานเพลิงศพหรือน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์ครั้งนี้
เรียนเชิญครับข้าราชการผู้แต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์ครับเรียนเชิญครับ
ก็ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์และ พร้อมรับของชำร่วยเป็นร่มและเป็น
แบ่งสองด้านได้ยิ่งดีนะครับแบ่งสองด้านนะครับ
วัตถุมงคลด้วยนะครับผม
ครับขอความกรุณานะครับได้เป็นแถวตอนนะครับได้เป็นแถวตอนเพื่อ เป็นภาพที่สวยงามนะครับแสดงถึงความเป็นผู้มีวัฒนธรรม แถวตอนนะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราจะไม่เบียด แต่อยู่ร่วมในการประชุมเพลิงจริงนะครับก็พร้อมกันในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เราจะประกอบพิธีประชุมเพลิงจริงนะครับในเวลาสองทุ่มนะครับแต่ว่าในช่วง
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ก็จบลง
ท่านได้มาพร้อมกัน นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับในความเป็นระเบียบนะครับ
ไปด้วยดีน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
สุดเจ้าจากวัดเทวสังฆรามพระรามหลวงนะครับ
ท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขออวยพร
เมตตาสวดนะครับในทำนองหลวงนะครับ
ให้ ญาติสายบุญสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมชมคลิปนี้ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมมีแต่ความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกอง
ครับสำหรับศิษยานุศิษย์ญาติมิตรนะครับและก็
ขอน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์พร้อมกันในวันนี้
ท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในตัวพระเดช
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะครับผมขอล่ำลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับ